เย้อือจอด อ่าได้มาแล้วเอาหายไปไหนวะ <laughs> ของข่อย อู้ อืออ่าอือโอ้ ของข่อยเอาไปละเด้อ อืม อ้ายอร่อยว่ะ ทำหยังหือทำหยังว้ายโอ้โอ้ยโอ้อุ้ย อืม
Look out below!
โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยนี่นี่ มันใช้ว่ะมันใช้ว่ะ โอ้ โอ้ไม่อ้าอ้า โอ้โอ้ โอ้ ใช้แล้วเอ้ยใครไปเอามาเอา โอ้ย โอ้ แอะ
Hold it, cat.
อีโทมัสแคท
Man to man.
นี่มาปล่อยยิงฉุบกัน อืม อืม
All right,
โอ้ตายแล้ว นายได้กินหนูนั่น
one thing to do.
เอ้ย ฉันรู้นะ โอ้ ว่าไง เอาไปเลย อืม โอ้ยอ่ะอุ้ย ยังวะ แหละ นี่ โอ้ยเหมือนกันนุกจังเลยวะ อืม อ่ะ อ่ะ นี่ มัน อ่ะ เอาไปกิน อุ้ย อ่ะ เอา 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 เอาไปไหนล่ะนี่ ไปไหนเราอุ้ย อ่ะ อู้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  อู้อู้ อีหยังวะ อุ้ยอ่าอาเจออีสักแล้วเออ โอ้
Oh, Mousy!
โอ้ อ้า อ้า
Where is you?
เจ้าหนูน้อยแกอยู่ไหน อ้ายหนีหนี
You wanna play
เอาละตอนนี้ก็แค่ต้องการหาเจ้าหนูนั่น อยู่ไหนนะ ฮ่าโดนแน่ เอาอ้ายอ้ายบ่เอาบ่เอาบ่เอาเอือ เป็นยังวะนี่ วาย ปล่อยละ เอือ โอ้ วาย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 บ่เอาบ่เอาบ่เอาโอ้ยมันติดเอืออู้ อ้ายอร่อยอร่อย งำ งำงำ เออ งำงำ